อ้าวโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่า ศาลาพระนำโชคนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่าพระนำโชคเนี่ย เป็น ยังไงนะฮะ อ่าพระนำโชคนะฮะเหนือองค์พระหยกสีน้ำเงินแร่ทองคำแร่เงินจากอียิปต์เป็นหยกสีน้ำเงินที่หายากที่สุด นะฮะอานุภาพเฉพาะเนื้อองค์นี้กำจัดสิ่งเลวร้ายต่างๆป้องกันคุณไสยดวงไม่ดีราศีตกเสริมดวง เสริมชะตาเสริมราศีเสริมบารมีเสริมมงคล ตามนี้นะฮะ อันนี้คือ ประวัติให้อ่านภายนอกนะฮะโอเค อันนี้คือภาพที่ เขามากราบพระ นำโชคแล้ว ขอพรพระนำโชคแล้วรวยนะฮะ อันนี้ ถูกลอตเตอรี่สิบห้าล้านกับสิบสองล้านว่างั้นนะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนองค์จริงก็จะอยู่ด้านในอย่างนี้นะฮะ เห็นชัดไหม อันนี้คือพระนำโชคนะฮะหลวงพ่อนำโชค เผื่อใครอยากจะมีโชคก็แวะผ่านมานะฮะ มากราบสักการะได้นะครับผม ส่วนด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่านะฮะ อันนี้เขาบอกอันนี้คือลิ้นพญามังกร นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แบบนี้ มีใครไม่เคยเห็นก็เชิญแวะนะฮะ พูดเสียงดังไม่ได้เพราะอยู่ในวัดนะฮะต้องเบาๆเสียงหน่อย โอเคอันนี้เป็นดาบลุงฟ้าปากกาสิทธิ์ ดาบลุงฟ้าปากกาสิทธิ์จะเป็นแบบนี้ ดาบลุงฟ้าสถานปฐพีปราบภัยดีเสริมบารมีศรีสวัสดิ์ อันนี้คือประวัติ ตรงนี้เป็นพระเสียงทายนะ นะครับ นี่เป็น พิพิธภัณฑ์ที่สะสมพระเครื่อง ครับ อันนี้เผื่อใครจะเจอ เลขเด็ดฮะ มีคนมาทาแป้งด้วย น่าจะมีโชคกันอยู่นะ เผื่อเจอเลขเด็ด นี่กราบขอพรพระนำโชคแล้วรวยนี่คือผู้ที่ ถูกรางวัลนะฮะ เขาถ่ายไว้เป็นที่ระลึก ฮะ มากราบพระนำโชคเมื่อปลายเดือนเมษายนหกสองถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยสิบสองล้านบาท อ่า อันนี้เป็นต้นมหาโพธิ์กวักนะฮะใครได้ใบโพธิ์กวักถือว่ามีโชคนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ <laughs> ต้องรอให้หล่นหรือเปล่าอะไรเนี่ยฮะผม อ่า ครับส่วนใครที่จะแวะมากราบ สักการะขอพรอ่า พระนำโชคนะฮะหลวงพ่อนำโชคหรือสมเด็จพระรัตนรังสีนะฮะ อ่าพระองค์เนื้อองค์พระหยกสีน้ำเงินแร่ทองคำแร่หินจากอียิปต์นะฮะ ที่เป็นหยกที่ สีน้ำเงินที่หายากที่สุดนะฮะก็ เผื่อใครผ่านมาก็ ก็แวะได้นะฮะเส้น อ่า เส้นดงหลวงไหมเส้นดงหลวง อ่าเขาวงอ่า นะฮะทางไป <laughs> ทางไปตำบลกกตูมนั่นแหละฮะ ก็ เผื่อแวะมาเผื่อจะมาขอพรหลวงพ่อนะฮะเผื่อจะได้โชคได้ลาภบ้างนะฮะผมก็แวะมาแล้วก็ เข้ามาสักการะนะฮะ บริเวณวัดก็จะเป็นวัดป่านะฮะ ข้างบนก็จะเป็นศาลาเป็น ที่ตั้งศาลา อยู่บนภูเขา จะมีที่สักการะอีกบนภูเขา นั่นแหละ เห็นไหม ซึ่งสูงมาก สูงมากแล้วก็ <laughs> เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่า อ่า แต่ว่าเหนื่อยมากก็เลยไม่ขึ้นไปนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะวัด อ่าวัดถ้ำผาป่องไหมเอ้ยไม่ใช่วัด ถ้ำป่องไหม <laughs> นั่นแหละฮะผ่านมานะฮะเผื่อมาแวะ สักการะหลวงพ่อนำโชค ก็ พามาแวะมาเที่ยวได้แค่นี้นะฮะติดถนนนะฮะไม่ได้ เข้าไปลึกนะฮะ ก็ ส่วนองค์ปฏิมากรหรือองค์หลวงพ่อท่านก็จะประดิษฐานอยู่ใน ศาลาข้างในนะครับผม ก็เอา โอเค <laughs> ร่ำรวยทุกคน แค่นี้แหละบายบาย